เขาใหญ่ชวนชมวัวนมพันธุ์ดีหินอ่อนหลากสีข้าวโพดหวานมากมีน้อยนาดีที่ปากช่องยิ่งใหญ่จัดใหญ่อีกแล้ว ขอเชิญเที่ยวงานน้อยหน่างานกาชาดและของดีปากช่องเริ่มงานวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณถนนหน้าโรงทอกระสอบอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ภายในงานพบกับพิธีเปิดงานที่ยิ่งใหญ่กิจกรรมหลากหลายร่วมตักไข่การกุศลกับกาชาดจังหวัดชมกิจกรรมการแสดงบนเวทีของอำเภอต่างๆทุกค่ำคืนเลือกซื้อผลิตภัณฑ์พื้นบ้านสินค้าทางการเกษตรสินค้าโอท็อปมหกรรมเฟอร์นิเจอร์ไม้ดอกไม้ประดับสินค้าจากโรงงานราคาถูกมหกรรมอาหารอร่อยรสเด็ดคึกครื้นกับสวนสนุกชุดใหญ่เอาใจเด็กๆและชมมหกรรมคอนเสิร์ตดังหนึ่งกรกฎาคมประเดิมงานสนุกสนานกับคอนเสิร์ตกระแตอาสยาม
I'm a flex, I'm a boss. Look at me, oh my god. Make it hot, baby, like Katie. Look at this bad bitch. Katie kiss
สองกรกฎาคมมาแล้วเจ้าพ่อเพลงรักเพื่อชีวิตปู่พงศิษฐ์คัมภีร์
ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ
สามกรกฎาคมชมคอนเสิร์ตวาไรตี้วงดังหม้อดินโคราชปะทะพีพีแบนด์
ส่งไม่อยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี
ทำไมมั้นเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีรู้เรื่องเลย
สี่กรกฎาคมชมคอนเสิร์ตวงวาสนาโคราชปะทะวงพีพีแบนด์
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชร
ห้ากรกฎาคมคึกครื้นกับคอนเสิร์ตบังนัสฟิวเจอร์แบนด์
ว่ากาดคอสักทีจะดีไหม แม้มันใส่จริงเนี่ยเมียพ่อเนี่ย ถ้าเขาลอยจะงอขาให้นางกอก หรือฟันด้วยศอกที่นาสักห้าที
หกกรกฎาคมชมคอนเสิร์ตบีบีแบนด์ปะทะวาไรตี้ขวัญใจวัยรุ่นเหนือเมฆ
ก็ต่างคนต่างมาลอกต่างบอกว่าไม่มีใคร ก็ต่างคนต่างตั้งใจจะหลอกจะลวง
เจ็ดกรกฎาคมชมคอนเสิร์ตศิลปินเพลงดังหญิงลีศรีจุมพล
คิสซิคิสซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า
แปดกรกฎาคมชมการประกวดธิดาน้อยหน่าเก้ากรกฎาคมมาแล้วศิลปินเจ้าของเพลงดังเบิ้ลปทุมราช
สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาห กเจ้าจริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อ้ายนั้นมี
สิบ กรกฎาคมสนุกสุดมันสถานเวทีกับรำวงย้อนยุควงสายทอง
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันละทุกทีฮือมามาสิขาบคอรักกันรักกันถึงน้อง
สิบเอ็ด กรกฎาคมชมคอนเสิร์ตศิลปินหนุ่มเม็กอภิสิทธิ์
ไอ้มันคนพอกระเทินกันโลกกันลาบ่สมเจ้า สิเอาอีหยังไปสู่กับเขาไอ้มันก็จอกเกิน
สิบสอง กรกฎาคมชมคอนเสิร์ตศิลปินเพลงเพื่อชีวิตรุ่นใหญ่คาราบาวเต็มวง
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็
สิบสาม กรกฎาคมชมคอนเสิร์ตศิลปินอินดี้หลายร้อยล้านวิวเนสกาแฟสี่นคร
ชอบบรรยากาศแห่งการได้เราเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปาน เลิศรสบลันดีน้ำแข็งโซดาเข้าอารมณ์พลัน
สิบสี่ กรกฎาคมชมคอนเสิร์ตวงสายทองปะทะวาไรตี้วงดังไม้เลื้อยแบก
พาผัวมาด้วยไหมครับมีแฟนยังงับแต่ขย้ำขย้ำถ้าน้องมาเป็นแฟนพี่จะเลี้ยงดูอย่างดีให้จำมั่มจำมั่มพาน้องร้องสำเภาในห้องของเราตั้งแต่เช้ายันค่ำมีใจก็แค่ส่งยิ้มมาโยกซ้ายโยกขวาจะเข้าหนึ่งสองสาม
สิบห้า กรกฎาคมปิดท้ายความสนุกกับคอนเสิร์ตแจ๊สชวนชื่น
เท่านี้ที่กู happy ตื่นเช้าฟังเพลง chill coffee แดดส่องฟ้าก็ทำงานแลก money กลับบ้านกินข้าวกับ family จิบเบียร์เย็นๆนั่งฟรีฟรีนอนกอดเมียสุดเซ็กซี่โอ้ very happy
อย่าลืมเที่ยวสนุกสนานสินค้ามากมายระลานตาวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้เที่ยวงานน้อยหน่างานกาชาดและของดีปากช่องณบริเวณถนนหน้าโรงทอกระสอบอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เอ็น เอส Organizer จับมือห้างหุ้นส่วนจำกัดจูเนียร์อีเวนต์รับประกันคุณภาพเจ๊แก้วจัดยิ่งใหญ่เหมือนเดิมพลาดไม่ได้ไม่ได้